เออเฮียแกล้งหลาน ถ่ายไว้ถ่ายไว้เฮียแกล้งหลาน ไปไป
ครับ
กี่บาทเนี่ยเต็นท์เนี่ย
ต่ำก็3-4 พันเลย 1,700
1,700โพ่งไงเฮีย
ไอ้เหี้ย1,700
จริงไหมเนี่ย
เออ
ไม่
มันฟังง่ายอ่ะ
เต็นท์โยน
ได้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีสุราและคำหยาบคาย ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำกับเด็กๆ น้องๆหนูๆด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Partner Travel เพื่อนร่วมเดินทาง วันนี้ก็เดี๋ยวไปกางเต็นท์กัน ตอนนี้ผมโคตรเมาเลยตอนนี้ พอดีมางานแต่งเพื่อนที่ลพบุรี งานแต่งเพื่อนที่ลพบุรีก็ เมาครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไป กางเต็นท์กัน เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันที่ น้ำตกชัยปิติ ที่สระบุรีที่มวกเหล็ก เดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่า เมาครับผมตอนนี้ เมาแล้ว ไม่เหลือคราบแล้วตอนนี้ เมาแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราว้าไปเจอกันที่น้ำตกชัยปิติกันเลยไป let's go ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนรถแล้วนี่ ข้างๆนี่ผมนี่ ป๋าเทียนฉาน นี่อยู่ คนขับนี่ก็ จานโฟ มากับเมียโสดเราสองคนนี่โสด เราสองคนนี่ชายโสด ลง YouTube เลย เมาแล้วด้วยตอนนี้ ไม่เหลือคราบแล้ว
ต้นกับบอยใครจะเมาหนักกว่ากัน
ใครจะดังกว่ากันกันเลย
ไม่รู้ใครจะดังเหมือนกันแต่ตอนนี้ไม่เหลือคราบแล้วนี่ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันที่น้ำตกชัยปิติ ไป let's go
แย่งหรอกลุย
ตอนนี้เรามาถึงแล้วชัยปิติ มากางเต็นท์ครับ
โอเคครับ
ป๋า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
บัตรประชาชนหนึ่งใบ
จัดไป
บัตรประชาชนมาหนึ่งใบ
ให้เปลี่ยนคนว่ะ
โอ้ยเปลี่ยนแล้วสิ ก็รอบที่แล้วเราจัดไปแล้วไงรอบหนึ่ง
ไปเอาบัตรของฟ้าไป
ไอ้พวกขี้เมาไว้ก่อน
ผู้ใหญ่7เด็ก2จาน
ดีๆเดี๋ยวเราหก
มาถึงแล้ว น้ำตกชัยปิติ คนละ150 บาท
ราคาถูก
ราคาถูกนะ150 บาทเอง
กลับไปแล้วดิ
ไอ้เด็กที่เนี่ยว่าอะไรเด้อ
ผู้ใหญ่7เด็ก2คนครับ ครับผม ก็ด้านข้างจุดแลกบัตรนี่ก็จะมีแบบ มีของขาย มีเสื้อชูชีพให้เช่าเลยนะ อันนี้เพื่อนผมก็กำลังมาเช่าอยู่ ตอนนี้ก็มา2คันมารถกระบะ มารถกระบะ2คัน เพื่อนผมก็กำลังแลกบัตรอยู่ ตอนนี้เพื่อนก็อีกชุดนึงก็กำลังซื้อของอยู่ ไอ้อ้อยเหี้ยมาแดกมั่ง เท่าไหร่เนี่ยกี่บาทเนี่ย
เฮ้ย
สาหร่าย ตอนนี้ก็กำลังมาซื้อน้ำซื้อขนมอยู่
นี่คือโค้กไป3 ขวดแล้วในรถ
อ๋อ
ซื้อพวกขนมอะไรไปผู้หญิงก็ได้
จันเต้ยซื้อโค้กมาแล้วใช่ไหม3 ขวด
นี่มาแม่
อ๋อซื้อขนมอีก จัดไป
เดี๋ยวกินไม่หมด
อาคิน เตรียมชุดมาเล่นน้ำตกป่ะเนี่ย ได้เตรียมเสื้อไหม
ป้าแจม เพื่อน
ตอนนี้เราก็ได้ที่กางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะกางกันตรงนี้ เราจะกางกันตรงบริเวณนี้ ส่วนน้ำตกจะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู น้ำตกใกล้ๆ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันก่อนเลย อันดับแรก อันนี้เรามากันหลายคนนะทริปนี้ ไม่ได้มาแค่ผมคนเดียว ไปกางเต็นท์ก่อน นี่ผมยังไม่ได้กางเต็นท์นะแต่นี้เป็นแบบ หมู่บ้านเพื่อนร่วมเดินทางของเรา หมู่บ้านของเพื่อนๆเรา ไปอ้อยขาตั้งกล้องเหรอ
ครับผม มือใหม่ครับมือใหม่
เดี๋ยวเราไปดูป่าเทียนกันดีกว่าว่าทำเหี้ยอะไรกันอยู่ ไปเดี๋ยวไปดูป่าเทียนกัน เฮ้ยป่า เทียน นี่จะบอกอย่างหนึ่งไว้ถ้าไม่มี tarp เนี่ยป่าเทียน
ว่า
จะบอกอย่างหนึ่งถ้าไม่มี tarp เนี่ยควรจะดึงเข้าไปใกล้ๆกับ tarp ส่วนกลางเลยเว้ย ถ้าไม่งั้นเนี่ยฝนตกเนี่ยเปียกแน่นอน ถ้าไม่มี tarp เนี่ยควรดึงเข้าไปใกล้ๆแต่ถ้าฝนไม่ตกนี่ก็โอเคแล้วไม่ร้อนด้วย กางง่ายอีกชิบหายเลยเต็นท์โยน300เนี่ย
หาลุงยักษ์หาลุงยักษ์
อันนี้เป็นของ จานอย เป็นเต็นท์ของหัวหน้าออยกำลังกางอยู่เป็นเต็นท์โยน ไปออย
ครับ
กี่บาทเนี่ยเต็นท์เนี่ย
ต่ำก็3-4 พันเลย1,700
7โอ้ไงเหี้ย
ไอ้เหี้ย1,700
จริงไหมเนี่ย
เออ
ไป
มันฟังง่ายอ่ะ
เต็นท์โยน
ได้
เอากินมากิน ไหนถ่ายวิดีโอหน่อยไหนลุงถ่ายวิดีโอหน่อย อันนี้ตัวอะไรใช่เป็ดป่ะ
เอเกียเอ
อันนี้ใครซื้อให้ใครซื้อให้ ลุงออยเหรอ ลุงออยซื้อให้ สีชมพูสวย อันนี้เป็นเต็นท์ครอบครัวครอบครัวนี้มาสี่
เชือกเอาไว้ทำอะไร
ตอกสมอดิ
ตอกแล้ว
ไหนสมอยังไม่เห็นตอกเลย
นี่ไง
ไม่ใช่มันต้องล้าง นี่ล้างขาเต็นท์นี่ ต้องล้างขาเต็นท์เป็นกากบาทอะ นึกออกไหมมันจะเป็นกากบาท
ดึงออก
ขานี้ขานี้
ไหน
เดี๋ยวบอก
ไหนเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศหมู่บ้านเพื่อนร่วมเดินทางของเรา อันนี้เป็นเต็นท์ของผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้เป็น รอบๆนี้เป็นเต็นท์ของเพื่อนของผมอันนี้เป็น tarp ส่วนกลาง เป็น tarp ส่วนกลางอันนี้เป็นเต็นท์ของเพื่อนเพื่อนผม ที่กำลังตอกสมออยู่ บรรยากาศนี่โคตรชิล เนี่ยก็จะมีคนมากางด้วยก็จะมีที่เล่นน้ำตกด้วย โคตรชิลอ่ะ อันนี้แม่ครัวพ่อครัวกำลังจุดเตาอยู่ย่างหมู
เครื่องมืออยู่นี่นะ
โอเค เดี๋ยวไปเอา นี่กำลังก่อเตาย่างหมู นี่เป็นบรรยากาศภายในแคมป์ของผมกับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสาม บ่ายสามพอดีเลย นี่มีสาวๆมานั่งด้วย นี่แล้วก็ เราเตรียมข้าวของกัน มา Camping กันอย่างแบบสมบูรณ์นะนี่มีเจ้าตัวน้อยด้วย ตัวน้อยกำลังกินนมอยู่ นี่เป็นบรรยากาศชิวๆเพื่อนผมล่วงไปแล้วล่วงไปหนึ่งแล้วป๋าเทียนกู นี่ฮะ บรรยากาศน้ำตกชิวๆบรรยากาศกำลังสบายเลยไม่ร้อนเกินไม่หนาวเกิน น้ำตกชัยปิติ บรรยากาศชิลมากเลยผมโคตรชอบเลยบรรยากาศแบบนี้
ก็จะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ห้อยอย่างนี้ปุ๊บมันจะหลุดลงไปไงแต่ถ้าเงี้ยยังไงไม่หลุดเพราะว่ามีขาแล้วก็มีแขนกลาง นี่ไง
ไม่ต้องกลัวหรอก
เนี่ยไม่กลัวนี่เห็นนะ
ไม่รู้หรอก
เห็นนะก็คือสนุกต่อเมื่อกี้แล้วเราก็จะเห็นวิว
เมื่อกี้ใครทำอยู่เมื่อกี้ตอนอยู่ตรงฝั่งอ่ะ
ขึ้นอ่ะ
ไม่ต้องกลัว
กอดคอเป็ดไง ถ้าคอขึ้นกว่านี้หน่อยเราก็กอดคอเป็ด
เออพ่อพาไป
นั่นแหละ
เออเฮียแกล้งหลาน ถ่ายไว้ถ่ายไว้เฮียแกล้งหลาน
เรือยิงหัว
เย็นน้ำเย็นว่ะ
เย็นดิเฮียแช่อยู่ยังเย็นอยู่เลยเนี่ย
ลึกปะลึกนะ
ลึกเนี่ยลึกตรงกลางอะช่วงกลางๆอะโคตรลึกอะ บรรยากาศโคตรชิล มากิน มากิน น้ำเย็นไหม น้ำเย็นป่ะ
เฮ้ยมากิน
น้ำเย็นป่ะ น้ำเย็น
เฮ้ยโทรศัพท์กันน้ำอ่ะ
กัน
เอาเลยเฮ้ย
เออใจเย็น มา
เราเกมากี่ตัว
สองเอามาสองตัว
กัวมาตัวเดียวเอง
เฮ้ยมีซื้อมีขายอยู่ซื้อเลย
นี่ขายได้
เออ ลงมาเลย เพื่อนผมไม่กล้าลงครับผม เพื่อนผมปลอด
นี่แค่นี้เหรอ
นู่นอะ ไปตรงไอ้ออยอะโคตรลึกอะ ตรงไอ้ที่ออยอะโคตรลึกอะ
น้ำไม่เย็นเดี๋ยวต้องกิน ต้นไฟช่วย แต่ว่าข้าวฟันเฉย
บรรยากาศชิล สบาย น้ำตกชัยปิติ มึงไงไป มึงจะเปิดรอยสักให้เขาเห็นนะเฮียอายเขานะ
หลงรักไง หลงรัก
บ้าเฮียหลงรักใคร มึงดูด้วยเขามากับใครปะโถ
มากับฟงเอเทปูน
บรรยากาศชิวๆระหว่างตั้งแคมป์ครับผม
มาดูแลแก๊งมาจะใส่ด้วยนะ ดูแลแก๊งมาจะใส่ด้วยนะเอามาสองคนแก๊งมาจะใส่อีกอ่ะ
จะเหลือเลย ยืนจบอ่ะ
ไปไหนก็ไป บรรยากาศได้ไหม
ได้
เราสนุกไหม
ต้องได้โดนด่าแน่มาถึงรับที่
บรรยากาศดี
ไม่รู้เธอบอกเธอได้อย่างไร สมมุติว่าเธอเลิก
ไอ้สัตว์เสียงดีซะด้วยไอ้เหี้ย
สมมติว่าเธอลา
สมมติว่าน้ำตา เธอน้อง จากคนนั้นของเธอ
ยังหวังว่าเธอ
มีตังค์ไหมน่ะ
เฮ้ย
ถ้าใครติดตามช่องของผมเป็นประจำเนี่ยจะรู้เลยว่า โดยส่วนมากแล้วผมจะเดินทางไปกางเต็นท์แค่คนเดียว แต่ในวันนี้ในรอบนี้ ได้มากับแต่แก๊งของผมได้มากับก๊วนเพื่อนๆ ก็ได้รับความสุขอีกแบบหนึ่ง ซึ่งผมไม่ค่อยได้รับแบบนี้สักเท่าไหร่ นานๆที่จะได้มากับเพื่อนๆ ก็ในวันที่เรามากางเต็นท์เนี่ยเป็นวันเสาร์นะ บรรยากาศก็ชิลๆ บรรยากาศชิลมากเลย ย้ำอีกทีนะกฎของที่นี่ก็คือ ห้ามก่อไฟบนพื้นหญ้า ห้ามใช้เสียงเกิน4 ทุ่ม เกิน4 ทุ่มเนี่ยต้องปิดเพลงแล้วแต่สามารถนั่งดื่มนั่งคุยกันได้ปกติ แต่ห้ามเปิดเพลง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่ม 15 นาที บรรยากาศในแคมป์ของผมก็ นั่งดื่มนั่งกินกันชิวๆ ไม่มีใครลงไปเล่นน้ำแล้วเพราะแม่งโคตรหนาวเลย เมื่อคืนนี้ลมโคตรแรงเลยเดี๋ยวเราจะไปดูเต็นท์เพื่อนเรา ว่ารอดไหม K2 รอดของผมเนเจอร์ไฮรอด เฮ้ยเต็นท์โยนรอดอยู่เต็นท์โยน300ยอดรอดอยู่โอ้ยลิ้นพันกันแล้ว เมื่อคืนนี้ลมโคตรแรงเลย เดี๋ยวเราเดินไปดู เดินไปส่องเพื่อนผมหน่อย เอ้ย ไหวเปล่าเพื่อน น็อกเลยเมื่อคืนเนี่ย ไปไม่บอกไม่กล่าวเพื่อนเลยอยู่ดีหายเลย หายเข้าเต็นท์เลย ป่าเทียนไปไหนเนี่ยไปอ้อย โอ้ไหวป่ะ เมื่อคืนนี้ลมโคตรแรงเลยครับผม แต่เต็นท์เรายังรอดอยู่เต็นท์แก๊งเรายังรอด หาอะไรกินอ่ะ ร้านป้าเล็ก ต้องสั่งมา
ไม่งั้นก็
เอาร้านไหนแนะนำร้านไหน
ร้านนั้นคือปลาแรง
ร้านไหนก็ได้หิวแล้ว
นี่เหรอ
อืม
โอเค
แต่ถ้าจะเอาไข่ลวกกาแฟก็ร้าน
9850034
แล้วเขาจะถือมาไงว่าถ้าเราสั่ง
อืมเขาไม่ปึกหรอก
สี่แก้วห้าแก้วเนี่ย
มีมือเขาเลย แล้วเนี่ยเทรวมมาก็มาแบ่งเอาแก้วมาแบ่ง
แต่ไงก็ได้เหี้ยหิวแล้ว
อืม
กูหิวแล้ว
ฮัลโหลครับ ครับร้านน้าเธอไหมครับ อันนี้ผมสั่งอาหารได้ไหมครับ
มีหม้อต้มไฟฟ้า
เนี่ยผมอยู่ตรงเต็นท์ทางลงเลยครับตรงข้างห้องน้ำอะครับ เอาข้าวต้มเลย
ข้าวต้มหมู
เอาข้าวต้มหมูหนึ่งครับ ครับแล้วก็เอาข้าวผัดทะเลหนึ่งครับ ครับเอาไปนะ เอาเป็นเล็กครับ มีเครื่องดื่มอะไรไหมครับ
เดี๋ยวนี้แจกข้าวข้าวต้มให้
อ๋อได้ครับเอาทั้งสองอย่างครับ ครับครับสวัสดีครับ
นี่หมอนวดประจำแคมป์เรา ป๋าเทียนของเราเอง ป๋าเทียนนี่เรา ไปเรียนนวดมาโดยเฉพาะเลยนะ
หมอนวดประจำแคมป์
เออ ไอสัตว์มึงอะไปแซวเขา เต็นท์กูก็ว่างปะโถไอ้กูบอกเต็นท์กูว่างเดี๋ยวกูไปมุดนอนกับมึงก็ได้ให้เขานอนเต็นท์กู
เต็นท์ต้นว่างให้นอนกับต้นก็ได้
เออแม่งไปแซวเขา อาหารเช้าครับผมข้าวต้ม
นี่ได้อยู่
อันนี้ข้าวผัด
เค็มปิดเลย
สั่งได้ครับ
สรุปดีไม่ดีเนี่ย
โทรสั่งมาได้เลย
ถ้าได้พริกแจ่ว
ร้านอยู่ข้างบน
ถ้าได้พริกแจ่วเลยนะพี่ว่า
ตะกิน
รสชาติเป็นไงบ้าง
ไม่อร่อยนะไม่ต้องปรุงแล้ว
อร่อยนะ
อร่อย
ใส่แค่พริกก็อร่อยแล้ว
เออถ้าใส่พริกอ่ะ
เหมือนกันป่ะ
ตัด
ลองดิ
ตัดหน่อย
เป็นไง
ใส่พริกเด็ดเลยอร่อยแล้ว
โอเค แดก อย่าไปเล่นไกลนะนี่เล่นตื้นๆตรงเนี้ย ลุงเอาไม่ทันนะจมนะ ตรงนู้นมันลึกอยู่นะ เออเนี่ยเล่นตรงตื้นๆนี่แหละ ไอ้ออยมึงดูหลานด้วย นี่แหละเล่นตื้นๆตรงนี้แหละอย่าไปไกล บรรยากาศยามเช้านี่โคตรชิลเลย นี่หลานผมก็กำลังเล่นน้ำอยู่ช่วงเช้าๆบรรยากาศสดชื่นดีนะ ที่นี่ลานกลางเต็นท์ที่นี่ชื่อว่า น้ำตกชัยปิติ หรือว่าลานกลางเต็นท์ชัยปิติเนี่ย ก็คนละ150 บาท ถ้ากางเต็นท์คนละ150 บาท ด้านบนโน้นก็มีห้องน้ำสะดวกสบาย มีร้านค้ามีร้านอาหาร แต่ห้องน้ำสะดวกสบายห้องน้ำดี ดูบรรยากาศน้ำตกเลย ใช้ได้เลยนะ คนละ150 บาท ลานกลางเต็นท์ก็กว้าง ด้านหลังผมเนี่ย เป็นลานกลางเต็นท์โคตรกว้างเลย บรรยากาศดี บรรยากาศชิลก็เช้านี้ไม่มีอะไรละเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันครับผม ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกัน EP หน้า